อยากกินหมูกะทะ อยากกินหมูกระทะก็ต้องได้กินค่ะ กินข้างนอกไม่ได้ก็กินที่บ้านนี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเรามาปั่นพริกปั่นกระเทียมกันดีกว่า ด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์แป๊บเดียวค่ะละเอียดแล้ว เอาละเอียดแบบไหนก็ตามใจเลยค่ะจะครัวเล็กหรือครัวใหญ่ มีติดไว้ก็ดีนะคะ ละเอียดประมาณนี้โอเคเลยค่ะ กินหมูกระทะก็ต้องมีน้ำจิ้มคุณนายแม่สิคะ น้ำจิ้มคุณนายแม่นะคะ ก็มี 2 สูตร มีสูตรสุกี้กับหมูกระทะค่ะ วันนี้เลือกเป็นสูตรหมูกระทะนะคะ รายละเอียดก็ข้างๆนี้เลยค่ะ และก็มีลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนกันค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็เริ่มกินกันได้เลยค่ะ เข้มข้นมากวุ้นเส้นหมูกระทะก็คือดีค่ะ เหนียวนุ่มแบบร้านหมูกระทะเลย เอาน้ำจิ้มหมูกระทะคุณนายแม่ราดลงไปแบบนี้ค่ะ อร่อย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเห็นกันตอนกี่โมงนะคะ ออกไปกินหมูกระทะข้างนอกไม่ได้ ก็กินมาในบ้านเนี่ยแหละค่ะ อร่อยสะดวกแล้วก็ปลอดภัยเห็ดเข็มทองพันเบคอนนี่ก็ทำเองนะคะ อันนี้ของโปรดเราเลยเราชอบ มันกรุบกรุบดีอะค่ะ เวลาย่างเนื้อหรือหมูเนี่ยเราชอบกินแบบเกรียมๆนะคะ มันอร่อยดีอะเราชอบ และสุดท้ายสิ่งที่เราชอบอีกอย่างเวลากินหมูกระทะ ก็คือน้ำหมูกระทะเนี่ยแหละค่ะ ฟินมาก